สมมุติว่าตอนนี้คุณกำลังเล่นรูเล็ตอยู่ในคาสิโนแห่งหนึ่ง คุณกำลังจะหมดตัว น่าจะถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วแหละ แต่ว่าผีพนันในใจคุณมันบอกอีกอย่างครับ มันบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จมันต้องอยู่ที่นั่นสิวะ เอาวะ อีกตาหนึ่งแล้วกัน คุณควักเงินก้อนสุดท้ายของคุณขึ้นมาเดิมพัน ครั้งนี้มันต้องออกสีแดง คุณรู้สึกได้ครับ ครั้งนี้แหละความสำเร็จมันต้องมาแน่ ความน่าจะเป็น สิบแปด ใน สามสิบเจ็ด หรือ สี่สิบแปดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผลจะออกมาเป็นสีแดง รูเล็ตค่อยๆหมุนช้าลง ลูกบอลสีขาวกำลังเลือกทาง และแล้วในที่สุดการหมุนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของคุณก็จบลง ลูกบอลสีขาวหยุดขยับแล้ว แต่มันดันหยุดในช่องสีดำ คุณแตก ตอนนี้คุณโกรธละ คุณโกรธโชคชะตาที่ไม่เคยเข้าข้างคุณ คุณโกรธความพยายามที่มันวิ่งอยู่บนลู่วิ่งอยู่กับที่ คุณโกรธความสำเร็จที่มันวิ่งหนีคุณอยู่ตลอดเวลา คุณโกรธทุกอย่างครับ ยกเว้นโกรธตัวเอง แต่ที่คุณโกรธที่สุดครับ คือไอ้คาสิโนบาร์นี้ที่ทำให้คุณหมดตัว และคุณจะระเบิดไอ้คาสิโนบาร์นี้ทิ้ง วันที่ ยี่สิบหก สิงหาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณตีห้า มีพนักงานส่งของสองคนครับ เขาเข็นกล่องเหล็กแปลกๆ อันใหญ่อันนึง เข้ามาวางทิ้งไว้ในคาสิโนแห่งหนึ่ง ในรัฐเนวาดา ไม่มีใครสงสัยอะไรครับ ใครๆก็คิดว่า อ๋อ มันคงเป็นเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องหนึ่งแหละผ่านไปสักพักใหญ่ๆครับ รปภ.ของคาสิโนเขาก็ผ่านมาเห็นไอ้กล่องอันเบอร์เริ่มเนี่ยวางหลาอยู่กลางห้องที่เปิดประตูทิ้งไว้ บนกล่องมีซองจดหมายวางอยู่แผ่นหนึ่ง สัญชาตญาณผู้พิทักษ์คาสิโนของเขามันบอกว่าไอ้ซองจดหมายนี่มันอันตราย รปภ.เขาก็เลยโทรเรียก sheriff มาครับ ภาษาบ้านๆเราก็เอ่อนายอำเภอนั่นแหละ ทั้งสองคนเขาก็เอาไม้มาเขี่ยเขี่ยเขี่ยไอ้ซองจดหมายที่ดูอย่างช้าๆ ปรากฏว่าข้างในมันเป็นกระดาษสามแผ่นครับ ก็ค่อยยังชั่วหน่อยข้างในไม่มีอะไรอันตราย ทั้งสองคนก็เดินเข้าไปในห้องครับ นายอำเภอนั่งพื้น รปภ.ยืนพิงกล่อง แล้วทั้งสองคนก็อ่านข้อความในกระดาษนี้ที่สรุปใจความคร่าวๆได้ว่าไอ้กล่องที่เขายืนพิงอยู่เนี่ย คือระเบิด สองคนก็มองหน้ากันชิบหายละ เขาค่อยๆขยับออกมาจากห้องอย่างช้าๆ แล้วก็โทรเรียกหน่วยกู้ระเบิด หน่วยกู้ระเบิดกับหน่วยดับเพลิงก็มาที่คาสิโนแห่งนี้ครับ ภาพที่เขาเห็นคือกล่องเหล็กแปลกๆสองกล่องวางซ้อนกันอยู่กลางห้อง กล่องด้านบนมีสวิตช์แปลกๆอยู่ ยี่สิบแปด อัน หลังจากเช็คอยู่พักใหญ่ๆครับ หน่วยกู้ระเบิดก็ได้แต่ what the hell นี่มันอะไรวะเนี่ย มันคือระเบิดจริงๆนั่นแหละ แต่เขาไม่เคยเห็นระเบิดแบบนี้มาก่อน มันคือ feeling แบบเดียวกันกับตอนที่คุณเดินเข้า Starbucks ครั้งแรกในชีวิต แล้วคนข้างหน้าคุณสั่งกาแฟเป็นภาษาเอเลี่ยนนั่นแหละครับ เนื้อหาในจดหมายเขียนถึงหน่วยกู้ระเบิดว่า อย่าเสียเวลากู้ระเบิดลูกนี้เลย ผมดักทางคุณไว้หมดแล้ว ถ้าคุณพยายามที่จะยกย้ายหรือว่าขยับไอ้ระเบิดลูกนี้ มันจะบึ้ม ถ้าเกิดว่าคุณฉีดน้ำฉีดโฟม หรือว่าฉีดแก๊สเข้าไปข้างใน มันก็จะบึ้ม ถ้าเกิดว่าคุณแงะเจาะหรือว่าแค่ขันน็อตแค่นิดเดียว มันก็จะบึ้มเหมือนกัน นี่คือระเบิดที่ไม่มีวันกู้ได้โดยไม่ระเบิด แม้แต่ผมที่เป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง ก็กู้มันไม่ได้เหมือนกัน ทางเดียวที่จะจัดการกับระเบิดลูกนี้ได้ คือย้ายมันไปบึ้มทิ้งในที่ปลอดภัย และทางเดียวที่เจ้าหน้าที่จะย้ายระเบิดที่ไม่มีวันย้ายได้นี่ คือทำตาม demand ของคนร้าย เจ้าหน้าที่มีเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หน่วยกู้ระเบิดเขาก็ confirm ครับว่าทุก feature ที่ว่ามาในโน้ตเนี่ยของจริง ระเบิดลูกนี้มันกู้ไม่ได้ ตอนนี้ก็เหลือแค่วิธีเดียวแล้วครับ คือเขาต้องส่งเงินให้คนร้าย แล้วก็ไปดักจับคนร้ายตอนนั้นเอานั่นแหละ เอฟ บี ไอ ก็มาอ่านจดหมายต่อครับ paragraph ถัดไปคือ demand ของคนร้าย เขาต้องการเงินสดเป็นเงิน สาม ล้านเหรียญ เป็นแบงค์ หนึ่งร้อย ดอลลาร์เพียวๆ และเงินนี่จะต้องถูก Delivery ด้วยเฮลิคอปเตอร์เท่านั้น โดยที่เฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะมาลงที่สนามบินที่กำหนดไว้ในจดหมายตอน ห้า ทุ่ม นักบินจะต้องมาคนเดียวพร้อมเงินสดและไม่มีอาวุธ หลังจากนั้นให้รอจะมีคนมามอบคำสั่งถัดไปให้ห้าทุ่มคืนนั้นครับเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งก็มาลงจอดที่สนามบินที่กำหนดไว้ในจดหมาย พอเที่ยงคืนปุ๊บ ตู้โทรศัพท์ที่อยู่ใกล้ๆที่จอดฮอมันก็ดังขึ้น คนขับเฮลิคอปเตอร์ก็รับสายครับ เสียงปลายสายบอกเขาว่าคำสั่งถัดไปอยู่ใต้ตู้โทรศัพท์ นักบินก็เอามือล้วงไปใต้ตู้โทรศัพท์ครับ มันเป็นกระดาษโน้ตอีกแผ่นหนึ่ง ในโน้ตสั่งให้เขาเอาเฮลิคอปเตอร์บินขึ้นทันที แล้วบินไปตามทางด่วนตรงไปเรื่อยๆ สังเกตทางขวา มันจะมีแสงไฟ ให้นักบินเอาเฮลิคอปเตอร์ลงตรงนั้น คำสั่งถัดไปจะอยู่ในซองจดหมายที่เหน็บอยู่บนต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ ตัดภาพไปที่อีกปลายสายหนึ่งครับ จอห์นนี่วางสายจากตู้โทรศัพท์ เขาทำหน้าที่มอบคำสั่งให้นักบินเสร็จแล้ว ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน เฮลิคอปเตอร์จะไปลงจอดบนเนินโล่งๆเนินหนึ่งกลางป่ากลางเขาที่พ่อของเขาที่ชื่อว่าบิ๊กจอนกับพี่ชายของเขาจิมมี่ดักรออยู่จานอสเบอร์เจสครับ หรือเราจะเรียกเขาว่าบิ๊กจอนละกัน เขาย้ายจากฮังการีมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อเมริกา เขามีลูกสองคนครับ ก็คือจิมมี่กับจอนนี่ เอาเป็นว่าบิ๊กจอนเขาประสบความสำเร็จแล้วกัน แล้วก็รวยเป็นเศรษฐี อยู่มาวันหนึ่งครับ ภรรยาที่เขาทะเลาะด้วยอยู่ทุกวี่ทุกวันดันตายขึ้นมา ตายปริศนาซะด้วยหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาครับบิ๊กจอนก็เปลี่ยนไป เขาขายธุรกิจของเขาทิ้งทั้งหมด แล้วก็เอาเงินเนี่ยมา enjoy กับชีวิตวัยเกษียณ เขาซื้อเบนซ์มา สาม คัน มาแว้นจนโดนยึดใบขับขี่ ขับรถไม่ได้ไม่เป็นไร ซื้อเครื่องบินมาขับแทนก็ได้ นี่คือความรวยของบิ๊กจอนวันๆของบิ๊กจอนหลังชีวิตวัยเกษียณครับ คือเขาจะเอาเงินไปถลุงกับการพนัน เจาะจงหน่อยก็คือไอ้คาสิโนต้นเรื่องของเรานี่แหละ วันเวลาผ่านไปครับ เงินของเขาค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ เงินเริ่มหมด เริ่มกลายเป็นหนี้ เริ่มกู้เงินมาเล่นการพนัน วันดีคืนดีธุรกิจร้านอาหารของเขาก็เกิดลุกเป็นไฟปริศนาขึ้นมา เหมือนที่ภรรยาเขาตายปริศนานั่นแหละ แล้วเงินประกันที่ได้ก็หมดไปกับแบ็คแจ็คในคาสิโน ซ้ำหนักเข้าไปอีกครับ คือบิ๊กจอนดันไปตรวจเจอว่าตัวเองเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร ไหนจะป่วย ไหนจะหมดตัว ไหนจะเป็นหนี้ ตอนนี้บิ๊กจอนเขาไม่เหลืออะไรแล้วครับ เขาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แล้วเวลาคนเรามันไม่มีอะไรจะเสียเนี่ย ความคิดบ้าๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องบ้าอีกต่อไป เขาคิดแผนที่จะทวงเงินของเขาคืนครับ เขาจะปล้นไอ้คาสิโนเวรนี่ที่ทำให้เขาหมดตัว บิ๊กจอนก็เลยชวนลูกชายทั้งสองคนของเขามาร่วมปล้นครั้งนี้ด้วย ทั้งสามคนบิ๊กจอนจิมมี่แล้วก็จอนนี่ก็แอบย่องเข้าไปในไซต์ก่อสร้างกลางป่ากลางเขาแห่งหนึ่งครับ และเวลามนุษย์เราเนี่ยเขาจะสร้างอะไรกลางป่ากลางเขาเนี่ยบางทีมันจะมีความจำเป็นที่เราจะต้องระเบิดภูเขา แล้วไอ้อุปกรณ์ที่เราจะใช้ระเบิดภูเขาเนี่ยก็คือไดนาไมต์สามคนนี้เขาก็เข้าไป แล้วก็ขโมยไดนาไมต์ออกมา หนึ่งพัน ตัน ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นครับบิ๊กจอนก็สร้างระเบิดที่ไม่มีวันกู้ได้สำเร็จ ทีนี้เขาจะเอาระเบิดลูกนี้เข้าไปทิ้งไว้ในคาสิโนยังไง โดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยไว้ล่ะบิ๊กจอนก็เลยโทรไปหาคนรู้จักสองคนครับเขาก็จ้างไอ้คนรู้จักสองคนเนี้ยให้เอาไอ้กล่องเหล็กแปลกๆอันเนี้ยไปส่งที่คาสิโน โดยที่ไอ้สองคนเนี้ยไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าไอ้พัสดุที่ตัวเองกำลังเอาไปส่งเนี่ยคือระเบิด ตอนนี้ก็เหลือแค่รอให้มีคนมาเจอ แล้วก็ให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ตัดภาพกลับมาที่บนเนินเขาครับบิ๊กจอนกับจิมมี่กำลังดักรอเฮลิคอปเตอร์อยู่ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้จริงเฮลิคอปเตอร์กำลังจะบินมา แล้วเฮลิคอปเตอร์จะเห็นแสงไฟบนเนินอันนั้น แล้วฮอก็จะลงจอดนักบินจะลงมาหากระดาษโน้ตแผ่นถัดไป ตอนนั้นแหละครับจะเป็นตอนที่บิ๊กจอนกับจิมมี่โผล่ออกมา เขาจะปล้นไอ้นักบินคนนี้ขโมยฮอพร้อมกับเงินสามล้านเหรียญบินไปลงจอดตรงจุดที่เขาเตรียมรถหลบหนีไว้ เสร็จแล้วก็ขับรถกลับบ้านพร้อมกับรวยขึ้น สาม ล้านเหรียญ นี่คือแผนซ้อนแผนของพวกโจรครับ แต่ว่า เอฟ บี ไอ เขาก็มีแผนของ เอฟ บี ไอ เหมือนกัน ด้วยความที่เจ้าของคาสิโนเนี่ยเขาไม่ยอมจ่ายค่าไถ่ครับไอ้เงิน สาม ล้านเหรียญเนี่ย แล้ว เอฟ บี ไอ จะไปเอาเงินสดจากไหนมาตั้ง สาม ล้านเหรียญล่ะ เงินสดไม่มีเอาหนังสือพิมพ์ไปแทนละกัน เอฟ บี ไอ เขาก็ยัดหนังสือพิมพ์เข้าไปแทน แล้วก็เอาเงินโปะด้านบนนิดหน่อยให้มันดูเนียนๆ แค่นี้เขาก็ได้กระเป๋าเงินสด สาม ล้านเหรียญละ คนขับเฮลิคอปเตอร์ที่ขับเฮลิคอปเตอร์เอาเงินไปส่งก็คือเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ข้างหลังคนขับเฮลิคอปเตอร์คือหน่วยสวาทอาวุธครบมือซุ่มอยู่ด้านหลังเบาะคนขับ บนถนนด้านล่างมีขบวนรถของ เอฟ บี ไอ ขับตามไอเฮลิคอปเตอร์ขนเงินนี่มาเป็นขโยง ด้านบนของเฮลิคอปเตอร์ขนเงินคือเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยสวาทอีกลำหนึ่งที่มีหน่วยสวาทอาวุธครบมือเต็มลำแผนการของ เอฟ บี ไอ คือพอฮอขนเงินเห็นแสงปุ๊บฮอจะลงจอด พอฮอขนเงินลงจอดปุ๊บฮอของหน่วยสวาทจะรีบบินตามลงมาทันที หน่วยสวาทจะโรยตัวลงมา แล้วก็รวบตัวคนร้าย แล้วเขาก็จะสั่งให้ไอ้คนร้ายเนี่ยบอกวิธีปลดระเบิดให้กับเขา แต่ก็เหมือนทุกแผนการนั่นแหละครับที่มันมักจะไม่เคยเป็นไปตามแผนที่วางไว้เลย คนขับเฮลิคอปเตอร์ขนเงินดันหลงครับ เขาหาแสงไฟไม่เจอ แล้วเขาก็บินวนอยู่นั่นแหละ จนน้ำมันหมดแล้วสุดท้ายก็ต้องบินกลับฐาน บิ๊กจอนอดได้หนังสือพิมพ์ และ เอฟ บี ไอ อดจับคนร้าย ตอนนี้เวลาผ่านไปเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับ การทำตาม demand ของคนร้ายเพื่อแลกกับวิธีการย้ายระเบิดเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปละ ตอนนี้เหลือแค่ทางเดียวคือ เอฟ FBI จะต้องกู้ระเบิดที่ไม่มีวันกู้ได้ลูกนี้ ทีนี้ครับอีกหนึ่ง demand ของคนร้ายครับที่เขาเขียนมาในกระดาษโน้ตคือเขาอยากให้เรื่องระเบิดแล้วก็การเรียกค่าไถ่ในครั้งนี้เนี่ยเป็นความลับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะคุ้นหูกับประโยคนี้นะครับ What happened in Vegas stay in Vegas แต่ด้วยความที่ที่นี่คือเนวาดาครับเพราะฉะนั้น What happened in Nevada ออกเรื่องเล่าเช้านี้ทั่วทั้งประเทศครับเช้าวันนั้นนักข่าวแห่กันมาที่คาสิโนเป็นขโยงคนทั้งเมืองแห่กันมารอดูไอ้คาสิโนนี่ระเบิดมีทั้งการจัดกิจกรรมมีทั้งการขายเสื้อคาสิโนอื่นๆแถวนั้นแห่กันเปิดให้ทุกคนแทงผลครับว่าสรุปแล้วไอ้คาสิโนนี่จะบึ้มหรือไม่บึ้มอยู่ดีๆไอ้การวางระเบิดอันนี้ก็กลายเป็นงานเทศกาลที่ทุกคน happy ไปซะอย่างนั้นตอนนี้ก็มีแค่คนเดียวแหละครับที่ไม่ happy ก็คือ เอฟ บี ไอ เขายังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับไอ้ระเบิดบ้าลูกนี้ดีจนกระทั่งมีคนหนึ่งครับเสนอไอเดียบ้าๆขึ้นมาอันหนึ่งทำไมเราไม่ลองเอาระเบิดบึ้มระเบิดดูล่ะด้วยความที่ไอ้ระเบิดอันเนี้ยมันคือกล่องสองกล่องซ้อนกันกล่องด้านบนคือสมองของระเบิดส่วนกล่องด้านล่างคือ ที เอ็น ที ในโน้ตของคนร้ายเนี่ยเขาบอกว่าระเบิดของเขามีปริมาณ ที เอ็น ที ที่มากพอที่จะระเบิดไปถึงตึกฝั่งตรงข้ามได้แต่ทีนี้ ที เอ็น ที มันก็มีข้อเสียของมันครับถ้าเทียบกับระเบิดอันอื่นๆแล้วเนี่ย ที เอ็น ที เป็นอะไรที่ระเบิดยากกว่าอันอื่นแล้วก็มีความรุนแรงที่น้อยกว่าอันอื่นเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่า เอฟ บี ไอ เอา ซี โฟร์ ในปริมาณที่เหมาะสมบึ้มเฉพาะกล่องด้านบนที่เป็นสมองของระเบิดสมองของระเบิดก็จะพัง ที เอ็น ที ที่อยู่ในกล่องด้านล่างก็จะไม่บึ้มและ เอฟ บี ไอ ก็จะปลดระเบิดลูกนี้ได้สำเร็จงั้นก็เอาแผนนี้นี่แหละกดระเบิดปิ๊บ เอฟ บี ไอ เวอร์แดกครับไหนว่าจะไม่บึมจำที่ผมบอกได้ไหมครับว่าบิ๊กจอนเนี่ยเขาไปขโมยไดนาไมต์มาไม่ใช่ ที เอ็น ที แต่ที่เขาเขียนในกระดาษโน้ตเนี่ยเขาดันเขียนว่า ที เอ็น ที ทีนี้สรรพคุณของไดนาไมต์เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ระเบิดง่ายมากแล้วมันก็รุนแรงด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบิ๊กจอนเขาสับสนระหว่างไดนาไมต์กับ ที เอ็น ที หรือเปล่าหรือว่านี่คือหนึ่งในแผนการดัก เอฟ บี ไอ กันแน่แต่ที่แน่ๆครับตอนนี้ เอฟ บี ไอ กำหมัดละเขาจะต้องหาตัวไอ้คนร้ายคนนี้ให้ได้ผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งของ เอฟ บี ไอ ครับคือไอ้เจ้าของคาสิโนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเป็นเจ้าของคาสิโนล่ะเขาจะบึ้มคาสิโนของตัวเองทิ้งเพื่อคืออย่างนี้ครับด้วยความที่คาสิโนแถวนั้นมันเยอะครับคาสิโนใหม่ๆคู่แข่งหน้าใหม่ๆผุดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วใครๆก็อยากจะไปเล่นไปพักที่คาสิโนใหม่ๆไม่มีใครอยากมาเล่นอยากมาพักในคาสิโนเก่าๆหรอกเพราะฉะนั้นเจ้าของคาสิโนครับเขาก็เลยยื่นเรื่องกับสภาเมืองเพื่อขอ renovate แล้วก็ขยับขยายกิจการใหม่แต่ไม่ว่าเขาจะยื่นเรื่องกี่ทีเขาก็โดนสภาเมืองปฏิเสธทุกครั้งแต่ว่าหลังจากการระเบิดครับสภาเมืองก็ไฟเขียวครับอนุมัติให้เขา renovate แล้วก็ขยับขยายกิจการได้แถมเขาไม่ต้องเสียเงินสักแดงในการ renovate ครั้งนี้เพราะว่าประกัน เป็นคนจ่าย เจ้าของคาสิโนมีแต่ได้กับได้ครับ เอฟ บี ไอ คิดว่าไอ้คนนี้แหละต้องใช่แน่ๆ เขาทั้งดักฟัง ค้นบ้าน เรียกมาสอบสวน เอาเข้าเครื่องจับเท็จ แต่สุดท้ายผลออกมาก็คือ ไอ้เจ้าของคาสิโนคนนี้สะอาด ตอนนี้ข้อมูลเดียวที่ เอฟ บี ไอ มีครับ คือพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาดันเห็นรถตู้สีขาวของคนส่งของที่เอาระเบิดมาส่งเช้าวันนั้น เอฟ บี ไอ ก็ run เช็ครถตู้สีขาวคันนี้ครับ แล้วมันก็ดันไป match กับรถตู้สีขาวของบิ๊กจอนครับ บิ๊กจอนเขาเอาคนอื่นไปส่งระเบิดแทนเขาก็จริง แต่ว่าเขาดันใช้รถตู้ของตัวเอง พอ เอฟ บี ไอ มาหาบิ๊กจอน บิ๊กจอนก็บอกว่า อ๋อ รถตู้คันนั้นเหรอ รถตู้คันนั้นผมให้ลูกชายผมไปตั้งนานแล้วนะ ถ้าคุณอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติม คุณต้องไปถามลูกชายผมแทนนะครับ เขาโบยให้ลูกเขาแทนครับ เอารางวัลพ่อดีเด่นแห่งปีไปเลย เอฟ บี ไอ ก็เรียกลูกชายมาสอบสวนครับ ทั้งจิมมี่ทั้งจอห์นนี่ แต่ทั้งสองคนเขาก็ให้ปากคำตามที่เตรียมกันมาอย่างดี ในเมื่อ เอฟ บี ไอ ไม่มีพยานไม่มีหลักฐานที่แน่นพอ เขาก็เอาผิดอะไรไม่ได้ สามคนนี้ก็ลอยนวลมาเรื่อยๆครับ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาหา เอฟ บี ไอ ผู้ชายคนนี้บอกว่าเขารู้ตัวตนของมือระเบิดคาสิโนวันนั้น ปรากฏว่าก่อนหน้านี้ครับ จอห์นนี่มีแฟน แล้วจอห์นนี่เล่าเรื่องแผนการปล้นทุกอย่างให้แฟนคนนี้ฟัง วันดีคืนดี จอห์นนี่กับแฟนคนนี้ดันเลิกกัน แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ไปคบกับผู้ชายคนใหม่ และผู้หญิงคนนี้ก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ผู้ชายคนใหม่ฟัง ไอ้ผู้ชายคนนี้อยากได้รางวัลนำจับ ก็เลยโทรมาเล่าทุกอย่างให้ เอฟ บี ไอ ฟัง และสุดท้ายไอ้สามคนนี้ก็แตก เรื่องนี้มันสอนอะไรเราหลายๆอย่างนะครับ การพนันมีแต่จะทำให้คุณหมดตัวครับ ไม่ว่าคุณจะรวยมาจากไหนก็ตาม และอย่างที่สองครับ อย่าเล่าเรื่องชั่วๆหรือว่าความลับให้ผู้หญิงฟังครับ